รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ของวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า นะเรียกว่ารายการดวงประจำสัปดาห์นี้ไม่ได้ทำมาสามเดือนแล้วนะแต่มีเสียงเรียกร้องมาถามเยอะเหลือเกินนะแล้วด้วยเหตุที่อาจารย์เห็นว่า
ค่ะ
เป็นช่วงโอกาสที่ดีมาก เพราะสัปดาห์นี้จะเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
เจ็ดวันอันตราย
อื้อฮือ
อืม
เจ็ดวันก่อนพระราหูจะย้ายราศี
<chuckles> ค่ะ
นะโดยทางโหราศาสตร์เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ดาวถีบเคยได้ยินไหม
อ๋อ
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดบางคนประมาณถีบสิบห้าวันเลย
อือฮึ โอ้โฮ
อันเนี้ยเขาบอกว่าหนักหนักหนักเหมือนกันนะ
อ่ามันจะหนักหน่อย
ค่ะ
เออ
คือเปรียบเสมือนบางคนงงฟังแล้วงงอะไรดาวถีบคือเปรียบเปรียบง่ายๆนะลิงจะกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง
โอ้ใช้พลังเยอะ
จังหวะที่เขาจะโดดเนี่ยเขาจะโถมตัวลงไปนะไอ้กิ่ง
อือฮึ
อืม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 
ฝั่ง ฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะโน้มลงไปแล้วก็ดีดออกไปอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นจังหวะดาวถีบอันนี้เขาเป็นโหราศาสตร์เขาจะใช้กัน
ค่ะ
นะบางคนก็จะเกิดอาการล่วงหน้าสักสิบห้าวัน
อือฮึ
นะแล้วหลังเออแล้วแต่บางคนบางคนก็ไม่มีอะไรเลยก็
แล้วแต่ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
happy
อืม
นะแล้วดาวพระราหูเนี่ย
อืม
อาจารย์ได้ทำคลิปไปแล้ว
ค่ะ
ใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูในช่องนะอยู่ในหมวดแนะนำช่องเลยพวกดาวย้ายดาวใหญ่ย้ายจะอยู่ในหมวดแนะนำช่องดาวพระราหูย้ายใหญ่ในรอบสิบแปดปีนะครับอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
จะย้ายในคืนวันที่สามสิบเวลาตีสอง
สามสิบค่ะ
นะสามสิบเวลาตีสองเราเลยทำพิธีกันวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
นะเนี่ยจะมีการสวดบูชาดวงชะตาดวง
ค่ะ
อืม
ตัวเองนะดวงชะตาตัวเองนะสวดเป็นพิชัยมงคล
ค่ะ
ค่ะ
พิชัยมงคลก็เป็นการชนะทุกสิ่ง
เสริมเข้าไปด้วย ค่ะ
แล้วการสวดในครั้งนี้จะสวดแบบพิเศษ
ค่ะอาจารย์
นะสวดพิเศษมีมนต์คาถา
อืม
บางอย่างเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็เทียนก็จะทำพิเศษทำให้เหมือนเดิม
ค่ะ
นะใครอยากจะสวด นะแต่อันนี้เดี๋ยวคนจะงงนะของอาจารย์ไม่ทำของดำนะ
อืมค่ะ
ไม่มีไอ้ต้องเตรียมของดำนู่นนี่เนี่ยไม่ใช่
อ๋อไม่ต้องนะคะ
ค่ะอาจารย์
คือคือในในวิชาของอาจารย์จะไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นดีกว่าเอาเป็นว่าเราสวดด้วยกำลังพุทธคุณ
ค่ะ
นะอะไรจะย้ายอะไรจะเข้าก็เราใช้กำลังพุทธคุณ
ค่ะ
เป็นหลักนะอาจารย์จะทำพิธีในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกห้า
ค่ะ
ใครที่สนใจอยากจะทำพิธีด้วย
ค่ะ
ก็ติดต่อเข้ามา ไลน์ แอดโอเพ่นดาวเออ
รีบจองด่วนเลยนะคะ
จำนวนจำกัดนะ
ค่ะ
นะเพราะไม่ขี้เกียจทำเยอะไฟมันเยอะมันโอ้โหไฟมันโอ้โหโมโหลานมันมันแต่ละรอบนี่เสียวไฟไหม้เหลือเกินนะ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อ
คือใจเนี่ยไม่ได้อยากจะทำให้แต่ตอนนั้นจำได้ไหมมีคุณป้าคุณยายเนี่ยอยากทำสวดไม่
อ่า
ค่ะ
ได้สวดไม่จนในที่สุดทำก็ทำ
ค่ะ
นะทำก็ทำเพราะจริงๆให้บูชาไปสวดกันเอง
เพราะว่าวิธีพิธีของอาจารย์นี่นะคะ น้องๆจะถ่ายรูปไปให้พี่ทุกคน
เฮ้ยแล้วรอบนี้
ละเอียดมากนะ
รอบนี้ต้องเอาหน้าตรงด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ยิ้มนะไม่ต้องยิ้มมา
ค่ะ ไม่
ไม่ต้องเก๊กสวย
เออ ต้องส่งภาพคนที่จะทำพิธีเอาหน้าตัวเองมาด้วยแบบไม่ยิ้มนะไม่
ค่ะ
ปัจจุบันไหมอาจารย์บางคนเอาสมัยสิบปีที่แล้วนี้ได้ไหม
ต้องยิ้ม ปัจจุบัน เอาปัจจุบันอยากได้ปัจจุบันเอาปัจจุบันเพราะถ้าเอาสิบปีที่แล้วมันจะย้อนกลับไปตรงนู้นเออเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นดาวในสัปดาห์นี้
ค่ะ
เป็นช่วงก่อนพระราหูย้ายราศี
ค่ะ
ค่ะ
จะย้ายจากราศีพฤษภไปราศีเมษนะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นโดยเฉพาะเลยนะพฤษภกับเมษ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องทำ
อืม
และอะไรอีกคนที่ตรงกับพฤษภก็คือพิจิก
ค่ะ <chuckles>
<laughs> และเมษก็คือตุลนี่นะ
ค่ะ
คนที่ไขว้กันอยู่เนี่ยพวกนี้เต็มเต็ม
ค่ะ
นะต้องต้องพลาดไม่ได้
จะดูมาดูว่าจะถีบเยอะจะถีบหนักขนาดไหน
เออมันจะถีบ จะจะถีบแล้วดาวพระราหูเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเจ้าแห่งการพลิกชะตา
ค่ะ
บางทีจากร้ายอยู่กลายเป็นดีไปเลยจากยาจกเป็นมหาเศรษฐี
อื้อฮือ
หรือจากมหาเศรษฐีเป็นยาจกได้หมดเลยนะเออมันรุนแรงมันรุนแรงนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าดวงประจำสัปดาห์นะคะอาจารย์ ก็มีหลายคนถามมาว่า ราศีกับลัคนาหนูจะดูแบบไหนดีคะ
เออ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเพราะบางคนงงว่าเฮ้ยมาเข้าเมษเนี่ยเข้าลัคนาหรือเข้าราศีเ
ค่ะ อืม
อืมจริงค่ะ
หนูจะดูตรง
พราะ
อาจารย์
ไหนดี
เอออาจารย์ก็แนะนำงี้คือลัคนานะครับอาจารย์ใช้คำว่าลัคนาท่านต้องผูกลัคนา
ค่ะ
ลัคนาจะต้องใช้ใช้ห้าอย่างวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้ห้าอย่างมันผูกออกมาแต่ถ้าเป็นราศีเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้อย่างเดียวนะคะ
อ่ามันใช้อย่างเดียวคือเดือน
ค่ะ
เดือนเกิดใช่ค่ะ
นะอย่างเอาของต้าเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด ตุลาค่ะ
ยี่สิบเอ็ดตุลาถ้าสิบหกตุลาถึงสิบหกพฤศจิกาเขาเรียกว่าเป็นราศีตุล
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมถ้าถ้ามองว่าเป็นราศีตุลก็โอ้พระราหูจะเข้านี่นะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะแต่ถ้าผูกลัคนาปั๊บกลายเป็น
พิจิกค่ะ
พิจิกเขาแปลว่าราหูจะออกนี่เห็นไหมคนละเรื่องเลยนะ
ค่ะบ๊ายบาย <chuckles> ค่ะจริงค่ะ
เข้ากับออกความหมายแตกต่าง
อ่าบางคนละเรื่องเลยนะ
ค่ะ
นะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไปดูราศีก็โอ้โหราหูจะมาเล็งลัคนาตุลนะแต่พอผูกลัคนาเฮ้ยเรารอดแล้ว
<chuckles>
ค่ะ
เราพ้นแล้วเออนะอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นนั่นเป็นเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะพี่หน่อย
ตุลาค่ะ
วันที่
ตุลเหมือนกัน
เออยี่สิบหกตุลา
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องราศีตุลแต่พอผูกลัคนา
ไปธนูเฉยเลย
เป็นธนูโดดไปอีกสองเห็นไหม
ห่างกันตั้งแค่ห้าวันเองนะคะ
ธนูโดนไหมอาจารย์
ห่างกันห้าวันกลายเป็นธนูเลย
ค่ะ อืมค่ะ
รอดไหมอาจารย์ธนู
เพราะเวลาเกิด
ค่ะ
ค่ะ
โอเคนี่คือเพราะเวลาเกิดนะนี่คำถามนี้ดีมากฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับไม่รู้ลัคนาตัวเองนะท่านติดต่อที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว ได้เลยหรือจะพิมพ์ใต้คลิปก็ได้
แต่
ค่ะ
นะ
ถ้าไม่รู้เวลาเกิดนะแนะนำให้มาดูกับอาจารย์นะคะ
ต้องดูดวงส่วนตัว
อืมค่ะ
เท่านั้นนะคะ
นะตรวจสุขภาพดวงประจำปียังตรวจได้ตลอดนะตรวจได้ตลอดตรวจแบบละเอียดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่ไม่รู้ลัคนาก็ตรวจได้ใครไม่รู้เวลาเกิดตรวจได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคราวนี้ ห้าลัคนาที่จะเป็นสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้
สุดยอดเลยใช่ไหม
ค่ะ
สุดยอดคนดวงดี หนึ่งลัคนาสถิตพิจิก
โอ้โฮ
โอ้โหเป็นไง
เข้านะเนี่ยเข้า
ราหูออก
ราหูออกสักทีค่ะ
<laughs> ราหูออก
ถ้าไปดูราศีตุลไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ เห็นไหมถ้าไปดูราศีก็อดเป็นสุดยอด
ค่ะ
ค่ะ
คนดวงดีประจำสัปดาห์
ค่ะอืม
สองคือ มังกร
ค่ะ
โอ้โห มังกรนี่รับทรัพย์นะ
อันนี้แบบลัคนานะคะ
ค่ะ
อ่าลัคนานะลัคนานะ
ต้องบอกก่อนนะลัคนานะคะ
สามคือ ธนูโอ้โห
ค่ะ
สบายแล้วพี่หน่อยเลย
อันนี้สบายครับ
สองพิธีกรนี่สุดยอดคนดวงดี
<laughs> จะบอกเลยว่าตอนนี้
อาจารย์จะเกาะไปด้วย
เงินคล่องมาก
เงินคล่องมาก
ค่ะ
เออคล่องมากเลยตอนนี้นะคะ
ถูกหวยถูกหวย เอาเอาต่อไป
ถูกรายวันด้วยนะ
ถูกรายวันนะเอาต่อไปลัคนาที่สี่นะครับ
ค่ะ
ลัคนาสถิตเมษโอ้โห
ค่ะ
นะเมษนะสุดยอดคนดวงดีอันดับที่สี่ อันดับที่ห้า เมถุนโอ้โหครบแล้วหมดแล้ว
ค่ะ
กันหลุดเหรอคะอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์ไม่ติดโผแล้ว
<chuckles>
ดูดวงตัวเองอาจารย์จะโอ้โหต้องวุ่นอยู่เนี่ยกำลังโอ้โห
ค่ะ
จัดการนู่นนี่นั่นอยู่กำลังซ่อมอยู่นะ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลังตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปีจองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อาคราวนี้มาดูในสัปดาห์นี้นะครับ ดวงดาวมีคุณภาพมากนะ ดาวพระอังคารเป็นมหาอุดนะมหาอุดจำได้ไหมคืออะไร
อืม
ใหญ่อ๋อสปอตไลท์ใช่ไหมคะอาจารย์สปอตไลท์ค่ะ
อ่าสปอตไลท์นี่ดีมากนะฉะนั้นดาวประจำตัวของต้าก็คือดาวพระอังคาร
ค่ะ
เป็นมหาอุดเป็นสปอตไลท์
ค่ะ
แล้วโดดเด่นไปอีกทำไมให้เป็นอันดับหนึ่ง มีพระศุกร์ ไปอยู่ภพที่สามเรียกว่าได้เกณฑ์เป็นปทุมเกณฑ์
ค่ะ อืมค่ะ
อยู่ในภพที่สามนะ
ค่ะ
แล้วมีดาวพระพฤหัสไปอยู่ภพที่สี่
ค่ะ
ได้สองดวงที่เป็นปทุมเกณฑ์โดดเด่นมากนะฉะนั้นพิจิกนะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้นะโอ้โหชีวิตเปลี่ยนก้าวเด้ง เนี่ยนะเนี่ยเนี่ย
อืมค่ะอาจารย์
ก้าวเด้งอะนะอาจารย์
เออเนี่ยโดยเฉพาะดาวประจำตัวเป็นมหาอุด
ก้าวเด้ง <chuckles> ค่ะ
นะมหาอุดเป็นสปอตไลท์เลยเนี่ยมันโดดเด่นมาก
ค่ะ อืม
นะชาวเมษด้วยเมษเขาก็มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัว
ช่วงนี้
ค่ะ
นะ
อาจจะดูสวย ปกติ
เออ
ออร่าขึ้น
จนคนหมั่นไส้ได้เลยอ่ะนะ
อ่าอะไรอย่างงี้ดูยังไงก็สวยอะไรเงี้ย
มีดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชค
ค่ะ
โอ้โห
นี่ตำแหน่งนะตำแหน่งของดาวพระศุกร์คือคุณภาพดวงดาว มีพระเสาร์เป็นเกษตรพระอาทิตย์เป็นอุจจาวิราชนะเดี๋ยวเดือนเมษาพระอาทิตย์จะเป็นมหาอุด
ค่ะ
นะอันนี้เขาเป็นอุจจาวิราชก็ส่งกำลังแบบสปอตไลท์สัก
อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
นะอ้าวฉะนั้น อันนี้บอกแล้วนะคุณภาพของดวงดาวคราวนี้แต่ละลัคนาจะเป็นยังไง
ค่ะ
ลัคนาสถิตกรกฎ
ค่ะ
นะกรกฎนะครับใครที่เป็นชาวกรกฎสัปดาห์นี้ ให้ปลีกวิเวก
โอ้ต้องให้
ค่ะ
ไปนั่งสมาธิ
น้องอุ้ม น้องอุ้มต้องสงบอยู่คนเดียวปิดประตูเอาเหรอ
น้องอุบังกร
อ๋อ เหรอคะ <chuckles>
เออ
อ๋อ
คือกรกฎให้ปลีกวิเวก
อ๋อ
ค่ะ
ไปนั่งสมาธิ
กรกฎ
ค่ะ
รักษาใจให้สงบสวดมนต์นั่งสมาธิให้หลบลี้หนีจากผู้คน
ค่ะ
นะเติมกำลังกายกำลังจิตกำลังใจให้ตัวเองก่อนเพื่อจะเปลี่ยนเลเวล
อื้อฮือ ต้องสะสมก่อน
นะสัปดาห์นี้ต้องสะสมกำลังเพราะว่าดาวพระราหูจะย้ายนะแต่ตำแหน่งที่ย้ายออกไปเนี่ยมันก็จะมีผลบางอย่างเพราะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นจตุสไดคือไปอยู่ไขว้ กับชาว กรกฎเก้าสิบองศา
ค่ะ อืม
โอเคไหมนี่นะไปอยู่ไขว้นะฉะนั้นก็สัปดาห์นี้ให้ตั้งสติ
ค่ะ
หลีกลี้ผู้คนไปสงบเสงี่ยมแล้วจะเปลี่ยนเลเวลของชีวิต
ค่ะ
ต่อไปนะครับเมษเมษนะจะพูดเรื่องงานในสัปดาห์นี้จะมีการกดดันเรื่องงานบางอย่างนะมีเรียกว่าต้องแข่งกับเวลาต้องจัดการตัวเองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานี้จะวุ่นเรื่องงานต้องไปเจรจาต้องไปโน้มน้าวต้องไปพูดคุยอะไรต่างๆกดดันหน่อย
อืม นี่ไงพี่อุ
ค่ะ
เออ
นิ
พี่อยู่นี้ใช่ไหมเมษใช่ไหม
ยุ่ง
อืม
เออต้องไปเคลียร์กับบริวารต้องไปงานเยอะเนี่ยจะวุ่นหน่อยนะ
อืม
ต่อไปนะครับพิจิก
ค่ะ
ค่ะ
พิจิกเนี่ยนะโอ้โหอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกแล้วให้เป็นอันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
มีพระศุกร์เป็นเทวีโชคนะเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาและอยู่ในภพที่สามมีดาวพระพฤหัสอยู่ในภพที่สี่
ค่ะ
ได้ประทุมเกณฑ์
เป็นคนมีแสงไหมล่ะ
ขนาดนั้นเลย จะเจิดจรัส
อ๋อ
ส่องแสง ขนาดนั้นเลยนะ
ค่ะ
จะเจิดจรัสส่องแสงโอ้โหทุกคนต้องวิ่งเข้าหาเป็น
อือฮึ
key man เป็น keyword ใครที่เป็นพิจิกนะ
ค่ะ
ใครเป็นฝ่ายขายใครเป็นล็อบบี้ยิสต์ใครเป็นนายหน้า เตรียมตัวสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ
โอ้โห
อย่างนี้เลย
อืมค่ะ
ขนาดนั้นเลยแล้วต้าเป็นอะไรตกลง
อะไรนะคะ
ตอนนี้ต้าเป็นอะไรอยู่
พี่จิก
เป็นนักลงทุนแล้วกัน <laughs>
อ๋อนักลงทุนเอ้าเจิดจรัส <laughs> นะจะต้องติดต่อสื่อสารจะต้องประชุมต้องเจรจาเนี่ยเดี๋ยวเรียกต้ามาประชุมดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
เราประชุมโปรเจกต์ล่วงหน้าเลยเออ
ค่ะ
อือฮึ
ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตนู่นนี่นั่นนะคือมัน มันจะเปลี่ยนเลเวลอะนะสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ราหูจะออกจากดวงชะตา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นมันจะเปลี่ยนเลเวลเลยถ้าเราสภาวะจิตสภาวะใจดีๆนะทำพิธีวันที่ยี่สิบเก้าไปด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เสริมไปด้วยเนาะเพิ่ม
โอ้โหกลายเป็นดาราเลยนี่ เอ้าต่อไปนะครับเมถุน
ค่ะ
นะ จะมีโชคจากการเดินทางนะจิตใจจะมุ่งมั่นนะมีกำลังมุ่งมั่นจิตใจจะมุ่งมั่นจะอยากจะจัดการอยากบริหารเปลี่ยนที่นู่นนี่นั่นทำได้หมดเลย
ค่ะ
คือคือมันจะมี ความ ความดีๆความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นในดวงชะตา
เอาจริงเอาจังใช่ไหมอาจารย์
จะมีโชคด้วยเออนะ
ช่วงเอาจริงเอาจังนะ
ต่อไป กัน เนี่ยนะตกกระป๋องกับเขาเนี่ย
ของอาจ <chuckles>
<laughs> สัปดาห์นี้นะ
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาแห่งการแก้ปัญหา
ค่ะ
set up ปรับเปลี่ยนจัดการ เพื่อสิ่งใหม่เพื่ออนาคตแนวทางใหม่ๆเนี่ยอาจารย์วุ่นมาตั้งแต่ลาสิกขานี่ยังไม่จบสิ้นเลยนะตั้งซ่อมอยู่กำลังแก้ตรงนู้นตรงนี้จัดนั่นจัดนี่
ค่ะ หรือ ค่ะ
เลยรู้สึกว่าเออบางทีบางคนก็อาจจะเหนื่อยบางคนก็อาจจะมีอะไรกระทบจิตใจบางคนต้องจัดการนู่นนี่นั่นแล้วต้องกดดันจิตใจด้วย
ค่ะ
มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมันเลยยังไม่ได้เป็นคนดวงดี
อืม
นะเหนื่อยไปก่อนเหนื่อยไปก่อนกันนะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับมีน มีนเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งโอกาสสัปดาห์นี้นะจะมีโอกาสดีๆนะมีสิ่งใหม่ๆนะแต่โอกาสนั้นๆที่เข้ามาเนี่ยมันจะกดดันหน่อย
ค่ะ อืม
มันต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องคิดนะมันต้องคิดต้องวางแผนต้องเอาไงดีโอกาสนี้ใช่ไหมถ้าไปทางนี้จะดีหรือเปล่าไปทางนี้จะดีหรือเปล่าเนี่ยนะเพื่ออะไรเพื่อทิศทางใหม่ของชีวิตเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เพื่อทิศทางใหม่นะแล้วรอรอดาวพระพฤหัสย้ายมาเป็นเกษตรเมื่อไหร่นี่ก็มีนค่อย
อื้อฮือ
happy
ค่ะ
อืม
นะอันนี้สัปดาห์นี้มันต้องเอาดีไม่เอาดีว่าจัดการนั่นนี่นู่นนะในสัปดาห์นี้นะใครเป็นชาวมีนเนี่ยมันมีโอกาสเนี่ยอาจารย์เรียกว่าสัปดาห์แห่งโอกาส
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่สัปดาห์แห่งโอกาสเนี่ยมันจะถูกต่อรองมันถูกกดดันมันเอ๊ะได้ไม่ได้เอาดีไม่เอาดี
ค่ะ
จัดการนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะนี่สัปดาห์นี้นะ
ค่ะ
ต่อไปธนูธนูนะครับ สัปดาห์แห่งโชคโอ้โห สุดยอดเลยธนูนะพี่หน่อยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์แห่งโชคลาภ
โชครายวันไหมอาจารย์
นะ เงินไหลมาเทมาโอ้โห
สาธุนะคะโอ้โห
ตามพี่หน่อยนะคะ
นี่เขียนอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ค่ะ
เงินไหลมา
สัปดาห์แห่งโชคลาภเงินไหลมาเทมา
ค่ะ
ทุกอย่างคือโอกาสทำเงินโอ้โหทุกอย่างคือโอกาสทำเงินนะ
อือหือ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หน่อยจะไปขายผักกรอบริมทะเล <laughs> คือจริงๆไม่ใช่อะไรนะซื้อมากินกินไปกินมาเฮ้ย
ค่ะ
ขายดีกว่า
ไหนๆก็ไปทะเลเอาผักกรอบไปตั้งดีกว่าเอออะไรเงี้ยนะจัด
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์แห่งโอกาส
เสื้อผ้าเยอะมากเดี๋ยวจะทยอยขายตัวละห้าบาทสิบบาทนะเออ
<laughs> เออ ทุกอย่างจะกลายเป็นเงินได้หมดเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ธนูชาวธนูทั้งหลายนะ
อ่ะเดี๋ยวมาถึงธนูแล้วอาจารย์
อืม
บางคนเอ๊ะดวงไม่ค่อยดีเลยอย่างนี้แก้วิธีเราตอนนี้นะคะเราจะมีทำบุญใหญ่ด้วย
เออ
อืม
โหลืมเลยโอ้ถ้าไป
ถวายพระไตรปิฎก
ค่ะ
คืออาจารย์จะไปถวายพระไตรปิฎกนะครับเรียกว่าเป็นโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ
นะ ค่ะ ค่ะ
จะถวายพระไตรปิฎกกันวันที่สามเมษายนสองห้าหกห้า
ค่ะ
อืม
ที่อยุธยานะครับวัดทองบ่อ
ค่ะ
ค่ะ
และในโปรแกรมวันนั้นนะโครงการร่วมบุญทำดีวันนี้นะ หนึ่งเราจะมีการปล่อยปลา
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ไถ่ชีวิตก่อนเลย
อื้อฮื
เสร็จแล้วมีปลูกต้นโพสามต้น
ค่ะ
เดี๋ยวต้องปล่อยปลาบอกก่อนนะคะ
นี่
เราจะไปปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะอันนี้คือช่วยชีวิต
เออ อืม ช่วยชีวิตจริงๆเลยหน้าเขียงเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เหมามาเลย
เหมามาเลยนะคะ
ใครต้องการจะร่วมปล่อยใครจะต้องการร่วมบุญอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวติดต่อกันได้ที่ไลน์
แจ้งมาที่ ไลน์ แอด Open Down ได้เลย
แอด Open Down หรือโทรเข้ามาก็ได้
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะ
ค่ะ
อันนี้นะโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะหนึ่งเราจะไถ่ชีวิตแต่เช้าเลย
ค่ะ
ค่ะ
สองคือปลูกต้นโพสามต้น
ต้นโพมีแล้วนะคะ ก็ที่อาจารย์ได้มานะคะได้มา
อ่าต้นโพของอาจารย์นี่แหละมหัศจรรย์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยอาจารย์ได้ไปที่วัดแล้วก็ได้สื่อสารอะไรบางอย่างก็เลยรู้แล้วว่าอาจารย์จะต้องนำต้นโพมาปลูกที่นี่
ค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ทุกท่านก็จะได้ไปปลูกต้นโพร่วมกัน
ค่ะ
อืม
เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความสิริมงคลแล้วเจริญงอกงามในชีวิตโอ้โหเนี่ยใครที่พลาดทริปพญานาคนะใครพลาดทริปนี้ก็ตามสะดวกตามสะดวกเลยใคร
อันนี้ไม่ได้นะทริปนี้นะ
ค่ะ
พลาดอีกก็ตามตัวใครตัวมันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออไปปลูกต้นโพสามต้น
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราจะไปถวายพระไตรปิฎก
อ่า
ค่ะ
ถวายเพลงด้วยนะคะ
ถวายพระพุทธรูปนะมี
ค่ะ
อืม
สมเด็จองค์ปฐมจากคณะของลูก
ค่ะ
พี่เต๋า
ศิษย์พี่เต๋า
อืมค่ะ
แล้วก็ถวายพระพุทธรูปจากอาจารย์
ค่ะ
อ่า
นะแล้วก็ถวายรูปหลวงปู่ถวายหนังสือนู่นนี่นั่น
ค่ะ
แล้วก็ถวายเพลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีเทศมหาชาติด้วยคือคือท่านเจ้าวาดนะท่านจะเทศด้วยเพราะว่าวันนั้นจะมีการปลดปล่อยดวงวิญญาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดจะบอก
จะบอกว่าที่เนี่
อือฮึ
อ่า
ยไม่เหมือนที่อื่น
อ่านี่นะ
อันเนี้ยเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนแต่เราไปมาแล้ว
อ่าอุบไว้ก่อน
ค่ะ
นะ
บอกไว้ก่อนคือ
อืม ค่ะ
คือเดี๋ยวก่อนจะไปจะจะให้เชิญดวงวิญญาณเชิญเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองไปไปพร้อมกันเดี๋ยวไปปลดปล่อยพร้อมกันเพราะ
ค่ะ
อานิสงส์ใหญ่มาก
เขาบอกว่า
ค่ะ
นะอานิสงส์ใหญ่มาก
อ่า การปลดปล่อยวิญญาณเนี่ยมันเป็นการทำบุญที่ไม่ต้องเสียตังค์
เออ
ค่ะ
อืมเนี่ยแหละค่ะ
เออเนี่ยสัมภเวสีอะไรที่มันเกาะอยู่เราอยู่เจ้ากรรมนายเวรที่เกาะอยู่ไปรับผลบุญอานิสงส์แห่งบุญที่เราถวายพระพุทธรูปถวายพระไตรปิฎกนะแล้วก็มีกัณฑ์เทศมหาชาติด้วยคือ
ใช่เนี่ยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อานิสงส์โหใหญ่มากเทวดาชอบมาก
เราไปฟังมาแล้วอ่ะขนลุกจริงๆนะ
เทวดาชอบมากนะ อ่า
อืมค่ะ
อืม
โอ้ดีนะอาจารย์ลืมเลยเนี่ยลืมพูดนะ
ค่ะ อ่า ต่อไปเลยค่ะ
จองด่วนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นนะเออนะถึงไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีนค่ะเมื่อกี้ต่อเลย
ธนูจบแล้วเอออ่าต่อไปพฤษภ
ค่ะธนูจบแล้ว
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
นะครับพฤษภนะครับพฤษภนะชาวพฤษภทั้งหมดจำให้ดีสัปดาห์นี้เน้นเลยนะ ต้องสร้างเหตุให้ถูกต้องเท่านั้น
นี่ไง พอไหม
สร้างเหตุถูกผลลัพธ์จะถูกเสมอ
ค่ะ
อืมค่ะ
อะไรเป็นสิ่งผิดรู้อยู่แก่ใจอย่าทำ
ค่ะ
อืม
อะไรผิดศีลอะไรไม่ควรทำอะไรคืออย่าทำแล้วใช้ปัญญานำศรัทธานะใช้ปัญญาตัวเองเนี่ยนะวิเคราะห์ดีๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะแก้ปัญหาแล้วไตร่ตรองให้ดี ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางใหม่ที่ดีเพราะว่า
ค่ะ
คือพระราหูกำลังจะถีบถีบออกนะเพราะว่าพระราหูเนี่ยไปกุมลัคนาชาวพฤษภ
อืม ค่ะ
แล้วไปเล็ง
อืม
เล็งพิจิก
อืม
สัปดาห์นี้ จะโดดออกแล้ว
ค่ะ
คนที่มีผลแรงๆก็คือพฤษภและพิจิก
ค่ะ
นะเพราะเขาเรียกว่าถีบราหูจะถีบฉะนั้นพฤษภเนี่ย
อืม อันนี้บางบางคนอาจจะหลงผิดไป
เออ
สุดท้าย
คือสัปดาห์นี้แหละเป็นสัปดาห์ที่ท่านจะเปลี่ยนชีวิตได้
ค่ะ
จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ นะถ้าใครสับสนโอ้ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆมาปรึกษาอาจารย์ก็ได้
ค่ะ
เอออย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีนะอ้าวต่อไปนะครับพฤษภแล้วนะตุล เตรียมตัวนะเป็นสัปดาห์ที่ต้องเตรียมตัวใช้จ่าย
อืม
ซื้อซื้อทุกอย่างซื้อให้ตัวเองซื้อให้ลูกซื้อให้สามีซื้อให้ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็น
สัปดาห์ใช้เงินเหรออาจารย์
สัปดาห์ที่ต้องใช้จ่ายนะฉะนั้นตุลเนี่ยราหูจะมาเล็งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องวางแผนการเงินด้วยอันนี้จะได้ผลการถีบเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
นี่ราหูจะเข้านะเนี่ยราหูเล็ง
ราหูล้วงทรัพย์ไหมอาจารย์ในนี้
นะ อันนี้ยังอันนี้ยังเอ่ออันนี้ของเขาของเขายังนะ
ยังใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
มีนนะมีนจะล้วงนะ <laughs> เพราะว่าจะไปเข้ากระดุมพระของ
อ้าวเหรอ
โอ้โฮ
มีน
มีล้วงทรัพย์ด้วยนะคะ
นะ เออเอามันมีล้วงสองแบบนะ อาจจะแบบรวยเลยก็ได้เออนะฉะนั้นตุลเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวนะเป็นสัปดาห์
เออ
ค่ะ
แห่งการใช้จ่ายนะครับก็ป้องกันเอาไว้ระวังเงินขาดมือแล้วกันนะใครเป็นตุลนะระวังเงินขาดมือ
ค่ะ
มังกร เรียกว่าโอ้โหมังกรนี่นะอันดับสองเลยนะเนี่ยปีโชคลาภมีโอกาสมีลาภลอยมีสิ่งที่
โอ้โห
อื้อฮือโอ้โฮ
รอคอยจะสำเร็จสมปรารถนาเออนะ
เกาะน้องอุ้มไว้นะคะช่วงนี้
เรียกว่า เปลี่ยนระดับของชีวิตเปลี่ยนเลเวลนะเนี่ยเปลี่ยนเลเวลชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เลยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะมังกรนะ สิงห์สิงห์เอาอย่างนี้นะอาจารย์ให้แก้เคล็ดเลยนะ เปลี่ยนห้องนอนย้ายที่นอนเปลี่ยนเก้าอี้เปลี่ยนอะไรให้หมด
เอาสมมติว่าคนอยู่คอนโด
สัปดาห์นี้นะเออ
บางทีนอนทางใต้ก็ย้ายไปทางเหนือ
เออ เออ
อะไรเงี้ยนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนบางบางคนมันมีห้องแคบๆไงสลับไปสลับมา
คือ คือสิงห์เนี่ยนะสิงห์เนี่ยนะ
ค่ะ
พระราหูจะไปเป็นจตุโกณเอ้ยไม่ใช่เป็นตรีโกณ
ตรีโกณ
ตรีโกณกับดวงชะตานะจะถีบในจังหวะนี้
ค่ะ
ถีบแล้วดีบางคนนะนะจะเกิดการลงทุนใหม่
อืม
เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่เกิดนู่นเกิดนี่แต่วิธีการคือเราจะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนเป็นเทคนิคในสัปดาห์นี้นะสมมติเรามีเก้าอี้ทำงานใช้มาแล้วสิบปียี่สิบปีซื้อใหม่ตัวหนึ่งพันกว่าบาทเปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะถ้าเราย้ายที่นั่งไม่ได้เปลี่ยนเก้าอี้จัดโต๊ะใหม่
ค่ะ
อย่างนี้นะ ย้ายที่นอนเปลี่ยนห้องนอนเปลี่ยนเตียงกะหันหัวอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยทำใหม่แก้เคล็ดในสัปดาห์นี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะ สำเร็จสมปรารถนาทะลุปุโป่งอย่างง่ายนะ กุมนะชาวลัคนาสถิตกุมนะสุดท้ายแล้ว เรียกว่าสัปดาห์นี้เชื่อว่าชาวกุมอาจจะเนี่ย อาจารย์เขียนมาเป็นเพลงเลยเนี่ย มีความลับที่อยู่ในใจ
มี
มีความลับที่อยู่ข้างใน ยังไม่สามารถเปิดเผย
น้องต้นน้องต้น
ให้ใครได้เออมันเป็นความอึดอัดใจที่อยู่ภายใน
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยอาจารย์
เออมันมีบางอย่างนะ
ค่ะอืม
ในสัปดาห์นี้ก็
อ่า
กลืนเอาไว้ก่อน
ค่ะ
อมไว้ก่อนอมไว้ก่อน
เอออมไว้ก่อนอมไว้ก่อน
อย่าเพิ่งคาย
ค่ะ
รอรอพระราหูย้ายก่อน
อืม
รอให้ย้ายให้เสร็จ
ค่ะ
นะแล้วควรทำพิธีด้วยนะย้ายแล้วแล้วรอต้องรอสองรอนะกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสย้ายด้วยวันที่แปดเมษายน
แสดงว่ากุมต้องไปรู้ความลับใครมา
ค่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะต้องมีบางอย่าง
อาจารย์ ค่ะ
นะมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะอมไว้ก่อน
ค่ะ
อมไว้ก่อน
<laughs> ให้อมไว้ก่อนนะแล้วค่อยไปพุ่งทะยานหลังแปดเมษายนนะอันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดวงประจำสัปดาห์นะ
ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดนะครับหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับจะมีช่อง YouTube นะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ